เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำยาป่าลูกชิ้นปลากันค่ะ สูตรนี้เครื่องปรุงจะไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่จะเป็นสูตรสไตล์บ้านๆ ของสาวเหนือเลยเจ้า หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะเจ้า เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยเจ้า ก่อนอื่นเราก็จะมาตั้งน้ำหื้อเดือดก่อนนะเจ้า แล้วก็ตามด้วยพริก ข่า ตะไคร้ กระชาย หอมแดง แล้วก็กระเทียมเจ้า ใส่ลงไปต้มเลยเจ้า พอต้มได้แล้วก็นำมาโขลกในครกเจ้า พอได้ที่แล้วก็จะใส่ป๋ากระป๋องลงไปหนึ่งกระป๋องเจ้า ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ นู่นนี่ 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 <laughs> นู่นนี่ภาษาเหนือก็คือบด บดป๋ากระป๋องลงไปเจ้า แบบนี้เลย พอได้ละเอียดดี พอแบบนี้แล้วเจ้า ก็ตักลงไปในหม้อน้ำตี้มันเดือดๆ เลยเจ้า นี่ นำแก๋นครกลงไปจุ่มในน้ำเดือดก่อน ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้เจ้า เจ้า แล้วก็ตักเครื่องแก๋งลงไปเลย ตักน้ำเดือด เอาไปล้างน้ำครกอีกรอบนึ่งเจ้า เนี่ยเจ้า ความอร่อยมันอยู่สูตรตรงนี้เจ้า สูตรของมัน <laughs> อู้เล่นบ่ได้นะเจ้าเนาะ เสียดายมันเนาะ ก็เลยล้างน้ำครกใส่ลงไปตวย บ้านใผทำแบบนี้พ่องเจ้า <laughs> เจ้า เสร็จแล้วก็จะเติมป๋ากระป๋องลงไปอีกกระป๋องนึ่งเจ้า เพื่อหื้อมันเข้มข้นเจ้า น้ำมันจะเข้มข้นดีนะเจ้าเนาะ เจ้า แล้วก็เติมน้ำปลาร้าลงไป แล้วแต่ความชอบเจ้า จะเอาสูตรไหนของยี่ห้อไหนก็แล้วแต่เลยเจ้า นี่ เติมด้วยผงปรุงรส ถ้าใผบ่ชอบก็บ่ใส่ก็ได้เจ้า แต่สาวเหนือต้องใส่เจ้า อั้นบ่มั่นใจ๋ในฝีมือ แล้วก็ใส่ตามด้วยลูกชิ้นป๋าลงไป
ผงอูมามิ
หรือใผอยากใส่ อันนี้ใส่หลายแซ่บหลายเจ้า ผงอูมามิเจ้า หรือใผอยากใส่ตี๋นไก่ น่องไก่หยังก็สามารถใส่ลงไปได้เจ้า แต่วันนี้แค่นี้พอเจ้า พอได้สักพักละใก้เดือดแล้ว ก็ใส่กระชายกับใบมะกรูดลงไปเจ้า แค่นี้ก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยเจ้า ปะ เฮาไปกิ๋นกั๋นเลยเจ้า